สวัสดีครับพี่น้องครับ กับเสาร์วันที่ 9 กันยายนครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับ แล้วก็งัวท้อง แล้วก็งัวโคมแม่ลูกลูกแม่ครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกลูกผู้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เป็นงัวพ่อว่านครับพี่น้องครับ พ่อว่านยังโคมเดียวเด้อครับ โคมนี้โคมสุดท้ายครับ โคม 26,000 ครับ แม่สูง 135 ครับ ลูกอ้วนอ้วนครับ หนาหนาครับ พ่อว่านเปิดไว้ 26,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โลไปเลยครับ โคมนี้พิกัดอยู่บ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวเชื่องดี นิสัยดี หนังหนาอ่างลึกดีครับ โคมนี้ครับ เป็นตาซื้อของเพิ่นนะครับ แดงเป็นแดงครับ ลูกเพศผู้นะครับเด้อ ลูกเพศผู้ครับ กินหญ้าก็เก่งครับ นมแม่ก็ดีครับ แข้งขาประกันให้อยู่แล้วครับ ทกถอน 15 มื้อครับ พุ้นนะ หนังหนาหนาครับ สีแดงแดง เชื่องดีครับ ยังโคมสุดท้ายครับ งัวของพ่อว่านครับ นี่ครับ 26,000 ครับ ลูกไว้ 3 เดือน 4 เดือนครับ เลี้ยงไปอีก คาดว่าแม่ก็สิได้ผสมครับ ก็สิได้ลูกอีกตัวหนึ่งครับ พี่น้องครับ งัวแดงดีครับ อันนี้เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับ เอาไว้จับสัตว์ครับพี่น้องครับ 26,000 ครับ สนใจโทรหาพ่อว่านนะครับ โคมนี้ครับ พุ้นนะ เล็มหญ้าดีแฮงครับ แดงจนแสบตาครับ บรรยากาศช่วงเช้ากับวันที่ 9 กันยายนครับ เหลือโคมสุดท้ายครับของพ่อว่านครับ โคมนี้ครับ โคมลูกผู้ครับ 26,000 ครับ อ่างดีดี เล็มหญ้าก็ดี กินหญ้าก็ดี สนใจโทรหาพ่อว่านนะครับเด้อ มาเบิ่งชาโลเล่ท้องครับบัดนี้ครับ ตัวนี้เป็นชาโลเล่ท้องใกล้คลอดครับ ตัวนี้เป็นงัวของบ่าวตึงครับ สมพ่อกรมปศุสัตว์ครับ สมชาโลเล่คือกันครับ ตัวนี้บ่ถึงอาทิตย์นะครับเด้อ บ่ถึงอาทิตย์ จอบเช้าจอบแลงอยู่ครับ ไผมีเวลาอยู่กับงัวครับ เอาไปกินน้องนะครับ พี่น้องครับ บ่าวตึงอยู่ไกลกันกับคอกงัวครับ อยู่คนละหม่องครับ ย้านลอยออก ย้านบ่ได้กินน้องครับ พี่น้องครับ สูง 140 พุ้นเด้ครับ ตัวนี้ครับ ลูกสองคาท้อง นิสัยเชื่อง 21,000 ครับ เอาไปเลยครับ ส่งฟรีให้อีก 200 กิโล คาดว่าบ่เกิน 1 อาทิตย์ครับ หรืออาจสิบ่ถึงครับ เพศบวมแฮงแล้ว นมกะสี่เต้า เล่สีไหม เชื่องดีครับ ฮู้ดี 21,000 ส่งฟรี 200 กิโล <laughs> สนใจโทรมาเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากกินน่องงัว บ่ถึงอาทิตย์ดอกพี่น้อง ไปซื้อผักมาแช่ตู้เย็นไว้โลด ได้กินแท้แน่นอน ขายขาดทุนไปเลย บ่หวังกะหลอกกำไรดอกครับ เอาไปเลยครับ 21,000 ครับ 21,000 ส่งฟรีให้อีก 200 กิโลครับ ตัวนี้เป็นของบ่าวตึงนะครับเด้อ สนใจก็โทรมาครับ บ่ถึงอาทิตย์ครับ บ่ถึงอาทิตย์ครับ ไผมีเวลาเอาไปจอบนะครับ พี่น้องครับ คอกงัวบ่าวตึงกับบ้านอยู่คนละหม่องครับ ย้านลอยออกครับ ย้านพลาดโอกาสได้กินน่องครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ งัวเป็นตาเอาแท้เด้อครับ เล่สีไหม สมน้ำเชื้อกรมปศุสัตว์มาอย่างดี พุ้นนะ เพศก็ย่านแฮงแล้ว เพศนั่นย่านแฮงแล้ว นมก็ไข่แฮงแล้ว 21,000 ครับ เอาไปได้กินน่องแน่นอน เฝ้าเช้าเฝ้าแลงครับ บ่าวตึงบ่ค่อยได้อยู่กับงัวครับ ย้านลอยออกครับ ก็เลยอยากแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงนะครับ ตัวนี้ครับ เล่ท้องบ่พออาทิตย์คลอดครับ สมน้ำเชื้อกรมปศุสัตว์มาครับ พิกัดอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ จัดส่งให้ 200 กิโล ฟรีครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ไปซื้อผักบัวผักชีไว้เลยครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เดี๋ยวเอางัวบ่าวตึงไป เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งให้ มาเบิ่งโคมแม่ลูกครับ วันนี้ครับ โคมแม่ลูกครับ เปิดไว้ 22,000 ครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียหนาหนาครับ ลูกไว้ 3 เดือน แม่ขึ้นแล้วแล้ว เทื่อหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ งัวผมแต่ได้ลูกสองโต แม่สูง 135 ครับ กินเฟืองดีแฮงครับ โคมนี่ครับ ลูกเป็นแต่เอาแฮงครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้อีก 200 โลครับ โคมนี้ก็ได้ครับ 22 ครับ ลูกย่นๆ หนาๆ ย่นๆ เข้มกว่าแม่อีกลูก น่าซื้อน่าเลี้ยง ส่งฟรี 200 โลครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ โคมแม่ลูก ลูกเพศเมีย ลูกเพศเมียเด้อครับ คุณนายเบิ่งเพิ่นกินเฟืองครับ คุณพ่อคุณแม่หางัวไปเลี้ยง เอาแบบนี้ครับไปเลี้ยง สนใจโทรมาเลย โทรมาเลยครับ 22,000 ครับส่งฟรีให้อีก200 กิโล100 โลมันหน่อยพอครับ เอา200 โลไปเลยครับ บ่มีมัดจำครับ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียว เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวบ่ได้มัดจำครับซื้องัวนำบ่าวตึงครับ ช่องบ่าวตึงสะดวกสบายครับบ่มีมัดจำครับ เก็บปลายทางครับงัวฮอดคอกฮอดหลัก ลงรถแล้วจังเอาเก็บเงินกลับบ้านครับบัดนี้ครับ สนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่งัวเป็นตะเลี้ยง เป็นตะเลี้ยงแห้งครับโคมนี่ ไปซื้อไปบ่ผิดหวัง เขาสันๆปิ๊บจิบ่ต้องย่านมันชน สำหรับผู้ย่านงัวเขายาว เขาส่ำนี้พอดีเลี้ยงครับ เขางามเด้อครับงัวเขาปิจิ ลูกก็ย่านบ่มีเขาอยู่ลูก โอ้ยลูกให้ลูกดีแห้งครับ แม่นี่ ถ่ายทอดพันธุกรรมสุดยอด แม่นี่ สมตัวใดก็งาม หนังหนาหมดทุกตัวอันนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับ เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่น สนใจโทรมาเด้อตัวนี้เป็นงัวบ่าวตึงครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้อง เบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับ งัวเป็นตะเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ โทรหาทักหาบ่าวตึงได้ครับ นี่ครับโอ้ยลูกหนาแห้งครับ ลูกเพศเมีย3 ถึง 4 เดือน นาเลี้ยงครับนาเลี้ยง ผู้ทางไกลทางไกลก็โทรมาครับบ่าวตึงรอรับสายอยู่ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นี่แหละครับทักมาหาบ่าวตึงก็ได้ เอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้กินเฟื่องไปก่อนรอผู้ใจดี เอาไปเลี้ยงเจ้าของไม่เอาไปเลี้ยงครับ ว่าหูดีว่าต้องย่านดื้อย่านซน เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ติดตามรับชมสื่องัวกับช่องบ่าวตึงปทุมราช ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม